ไม่รู้เลย แล้วพี่คิดว่าไม่มีใครรู้ รู้แต่ว่าจีน ประกาศหนักแน่นว่ายังไงก็จะเอาไต้หวันกลับมาให้ได้นะยังไงก็ต้องรวมไต้หวันให้ได้แล้วท่าทีของจีนก็ ชัดเจนนะชัดเจน นี่เพิ่งพูดตอนประชุมสมัชชาประชาชนอีกรอบนะที่บอกว่าไต้หวันเป็นเรื่องที่ compromise ไม่ได้ยังไงก็ต้อง ต้องเป็นของจีนนะแล้วก็ประณามคนที่สนับสนุนเอกราชของไต้หวันด้วย ประเด็นมันเลยอยู่ที่ทรัมป์เพราะว่าถ้าจีนจะทำจริงๆ มันทำได้หลายทางก็คือการทำอย่างสันติแต่ว่าเหมือนหลังๆเนี่ยจีนจะ ตัดตรงนั้นทิ้งไปเยอะนะ ถ้าใช้กำลังเนี่ย ถามว่าไต้หวัน รับมือเพียงลำพังได้ไหมก็ต้องบอกว่ายาก ถ้าไม่มีสหรัฐ ทีนี้ณวันนี้ถ้าไปถามทรัมป์เนี่ยว่าถ้าเกิดจีนบุกไต้หวันจะเอายังไงเอางี้ละกันทรัมป์ก็คงจะบอกว่าถ้าบอกว่า จะปกป้องก็ยังเชื่อใจไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บอกว่าไม่แล้วอะไรเงี้ย นึกออกไหมเราอยู่ใน ในโลกยุคที่แบบเอาอย่างเรื่องกำแพงภาษีอะ สัปดาห์นี้ เมื่อเมื่อวันเพิ่งประกาศวันจันทร์เนาะจะขึ้นภาษีศุลกากรกับแคนาดากับเม็กซิโกเมื่อวานออกมาบอกแล้วไม่ละ แล้วเรื่องปกป้องพันธมิตรเนี่ยนะ เป็นเรื่องที่ทรัมป์เนี่ยคลุมเครือไม่ไม่เป็นไรนะ แต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยลำบาก พี่นาคิดว่าตอนนี้ไต้หวันก็คงหวั่นหวั่นใจอยู่พอสมควรนะอันนี้คิดแทนนะ เออ ไม่รู้จริง
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามคอนเทนต์ของเรานะคะ ถ้าชื่นชอบเนื้อหาแล้วก็ต้องการสนับสนุนสื่ออิสระอย่างช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีสามารถอุดหนุนสินค้าแบรนด์ทาราได้ในตะกร้าที่ปักไว้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ